ลดขึ้นเถอน้ำลงแล้วไว้นะอืมดีดเลยๆน้ำไหลจ้าจะย่าง,งบนไปนเลยนะ้ากาวจนได้ทุกคน ตีนโหลแล้วมาเด้อมาเด้อกินก๋วยเ <laughs> ตี๋ยวมาเด้อเห็นไหกับทักทายสบายดีสบายดี fc เมืองสุขูมทุกคนสบายดีตอนสายเด้อมื้อนี้กะสะพนมาเปิดคลิปยูเฮิร์เลยเมื้อนี้เนี่ยว่าสีฮาในเมืองทุกคนเลย ว่าสีห่าไปหาซื้อเคิงนะพอดีสานิมพ่นซนนั่นพ่นซนไปเอาเคององ่ใน,นเมืองเพ่นสั่งเคิงไวนะ้นะพอดีคอยกับว่าสีห้าไปหาซื้อเคิงตอนนี้นะท่าพ่อนอยู่ได้ท่าสนิมมาซนทุกคนเลยตัวน,นี้กับสิบเอ็ดโมงแล้วสวายเติมแล้วไปกันได้สีได้แข็งเดดไปทุกคนเลยเพราะว่าตอนเสานี้ผ่านสนิมพ่นไม่ได้ซนมาซุนตอนนั้นตอนช่วยสวายนี่ก็เลยสีได้แข็งเดดไปแล้วมื้อนี้นะป้าไปเบึง่งอันถนนนทนทางน้ำเดตทุกคนเลย ว่าทางมันล่ะสัญาสัมรทธ์ไปก็สิไปทั้งเซ่พี่ละเพราะว่าอันทางบ้านบึงพี่นันได้ยินเขาว่าว่าทางมันแย่มือเขามาอันบุญสงเฮนะเขาว่าได้ห้ามรดวะก็เลยว่าสิไปทั้งเซ่พี่มันนี่นะไปได้ความเฮ่อันความเซ่ได้ขี่เฮ่อทุกคนเลยไปไปเบึงนํำเดียวว่าทางมันสีแยหรือมันสีงายป้าน้ำไหลนะทุกคนเพราะว่านี่นะอันเฮ็ดบุญสรงเฮอนะน้ำมันยุติลักผู้น่าเห็นปะรักเขาขายเขิงนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะฝนตกแต่ว่าตกอยู่ในบ,บ้านนะมีได้แห้งทุกคนแต่อันนี้นะน่าจะตกเหนอฝนนี่นะน้ำเพราจะไปเมืองกับสนิมนะพอดีมาเห็นน้ำเสล่ายว่าจะไปทางโคอ,อูบันบึงผู้บ่อนเขาว่าทางยาก็เลยมาทางเซความฮื้อ,อะนะเอาได้เมียขึ้นบ่เอารถขึ้นเื้อ เตกะเนิน้ำนี่เนาะฝนนี่นะไปยยมฝนก็ถือลอง <g ül> แล้วดูพนมันทัพเงี้ยป้ายแบบนี้ก็ขึ้นอะนะครูกำลังอ่าเพื่อสนิมครึ่งไนีแต่ก่อนสนิมมาสนิมยาเนื้อค่อยครึ่งแต่ว่าสนิมลงครึ่งเองเอมึงแม่คืองอัน เขาขายเขิงเมื่อวานนี้เขายังมีแท่น้ำมืออยู่ตู้ตั้งนะแต่ว่าน้ำมากอนละน้ำเสีโทมมันเขิงเขาแล้วเขิงเขาขายเมื่อวานนี้นะโเพ่ชนได้ไปได้รักขายเขิงนะน้ำน่ะเมื่อวานนี้ตัพี่แล้วทุกคนอยู่รักเขาเสแบนพี่นะนี้ก็เขาขายเขิงเมื่อวานนี้ทางนี้นะมีน้ำเลยนะนี่รักเขาขายเขิง น้ำมันมาไหวเพราะว่าขุดตกวินเนอร์และน้ำไหลล่มล่มเดียวน้ำไหลก็น่ดป้าขาทีบ้านนั่นผูนมักตึกจะลุงนะเขาพีหูน้ำมาหลที่คนเขาเลยพี่ได้มาตึกหูนี่น่ะเต็มเต็มแน่คนมีแต่ผู้เลยยูเซ่นี่น่ะความเซนเห็นเซนน้ำไหลหูหงอดผู มันวิ่งขีตมบนนี้เลยเด็กแล้วเขาไปขึ้นอยู่กูเลยอุ้น้ำนะนี่หอดินสายละ ตอนนี้ติดจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวสิได้พากันเดินทางไปต่อนวะันนี้นะ <c oughs> เป็นคนขับเฮ้ย <c oughs> สสพอนคนขับมัน,นมีมิดไง นน้ำนะรถสนิมซีโรสโรสเนาะบิดมาบิดเลยเลยบิดบิดไปมือเท่านั้นนะมันดักนี่แล้วเลยได้รถสวยกว่าสิทพานห้าได้ไปกันเลยแกนบขึ้นมาแตน หนองน้ำกี้ทุกคนทางอันตัวที่มันเลิกๆตัวเป็นหนองอน,นะขี่ขึ้นมาหอดเิงหน่อยนึงผัดรถด,ดับสงสัยโฮเทนมันอันน้ำเฮาเทนน้ำเฮาโฮเทนมันล,ล่องเสร็จ้วก็ยันเบ้างไหมกำลังย่องกำลังย่องมาค้ากำลังย่องมาโหลดเดี๋ยวหยัยนมึงทุกคนเพื่อสะพอนอยันมึงแดกแบกยัยงไงรีดแจ้งมัน ห่างจากบ้านนั้นอยู่นี่ค่เะเด็กเกษตรข้างทางโอ้ยได้แล้วได้แล้วสะดวกมากน้ำห่อสนิมเพิ่นเอาเคิงเอามาแล้วเพิน่นมาเอาอเคิงกัาสนิมนะเมื่อนี้นะแล้วก็สะพอนกับว่าสิไปดงเห็นทุกคน่เลยสิไปซื้อเคิองอยู่ดงเห็นก็เดี๋ยวเ่าซื้อเคิงกับสนิมนะสะพอนก็ซื้อเคิงทาง่านาทุกคนซื้อแปง้งกับสิซื้อสอุ้งตัวนึ่งมาตลาดนี่นะ จาเอามาแต่ตลาดแล้วกับป้าเดียวมากินข้าวเป๊กับสนิมน,ะมนกะกินข้าวเป๊ะย่าแล้วก็สชีเด้กลับบ้านทุกคนนี่กรนะหเนาะมืดฝนชีมาปรุงกินก้อนมันกิวข้าวไม่ได้กินข้าวตอนนั้นเท้งไม่ได้กินเลยกินเท้ตอนเสาร์สนิมมาโซนแล้วก็มาไปเลยถึงแล้วทุกคนมาเด้อมาเดินก๋วยเตี๋ยวมาเด้อเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวนี้มันถือคิดโซยเนะไม่ถือโอ้เ้ยแล้วก็อยู่อยู่พี่ตะเบิงเมียไหมมาเด้อทุกคนกินแล้วได้ขออนุญาตกินกันเด้ผิวข้าวอยู่แถวบ้านอะมี่มี่ทุกคนจะกินก็ต้องรับมากินอยู่เมือง ฉันมีโอกาสลงเมืองอกันได้กินเยอะกาแฟคารุด làm mình phải ินยาแล้วก็สิพาเดี๋ยวกลับเลยทุกคนตัวน,นี้ก็ขำม,มาละเจ้าว่าสามโมงนะสี่โมงจะหน้าแดดใท่ไหมขำละแดดยังหอนอยู่เพื่อตัวนี้เพิ่งขับห้องทางยาะเฉพาะถึงครับกล่าจนได้ทุกคนตีนหัแล้วสิบห้าหารก่อนนี่นะ พอดีตีรถซ้อนแล้ว like กับสพอนก็ได้ยังทุกคนเพราะว่าตีรถมันซ้อนฮอคี้ซ้อนซ้อนเดืววิได้นะยันตีรถชนิมมันตีนแตะแล้วก็เลื่ยยักเอาฮอชิชนิมเนี่ยไปหาหาจอดตีรถสะพอตนะที่ได้ยังไปหาชนิมไก่เติบแต่อันบนสะพอนอยู่หาชนิมกันเราที่ได้ยังไปเทจอชนิมก่อนเพื่อสนิมจอดท่าทุกคนพอดียังไปหอดพอดีมันแล้วแต่กอนอ่ะสนิมบ่คอยหนังท่าบ่สะพอนหนังท่าจอดตีรถแล้ว่ะเพื่อนขับรถมาเอาแต่ว่าสะพอตมันยังเอาวะ ย่างไปก็ได้แดดขนาดรดนี่ตีรแน้วก็ซ้อขนาดรดนี่มาหดแล้วทุกคน<อ>นี่นรถกะวันนะี้เฉพาะฮิ้วมานะเพิงนั่นแหละสนิมนยามันขำตอนเล่นกระเ็กเนี่มันขำไปงตีรดซ้อแต่หมาหดเสียแล้วนะทานขอเจ้ามาเอาอยู่ น้ำนันยังมีท่านลงองได้อน้ำนะยังหลายอยู่บันนี้สะนมือค่อยขึ้นนะทุกคนขึ้นขับรถอยู่เฮอมันเป็นหนังรถคือหอมมันน้ำมันสองที่นี่ Nằm lùng nó mới nè ừ, ừ. nhưng thằng thường cầm vào nhang nè ออเแล้วทุกคนเอ้ยพอดีมาหอดแล้วก็นจนวัดสีคำนะพอดีหอดกาสิหาให้เวนึ่งข้าก่อนทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้กับสพอนส์ไี้จบลงตํานี้ทุกคนขอบใจเอจเมอร์ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจและสพอนเด้อ <Yeah. S 1> บาย